ขนมจีนถ้าทานหมดแล้วถาดเปล่าอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ มาดูกันว่าวิดีโอนี้พี่อ้อมจะนำถาดขนมจีนมาทำอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะนำถาดขนมจีนเปล่าตัวนี้นะคะ มาทำถังขยะค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นชิ้นเล็กนะคะพี่อ้อมจะทำเป็นฐานนะคะ ซึ่งจะไม่ทำอะไรค่ะ เราจะแยกไว้ก่อน ต่อมา2ชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการเจาะที่บริเวณก้นถาดนะคะ โดยเราจะใช้เป็นคัตเตอร์ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการตัดได้เลย ตัดตามขอบตรงนี้มาได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นช่องตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดเล็มขอบด้านในให้เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเวลาเรานำถุงขยะใส่เข้าไปจะได้ไม่ขูดกับถุงขยะนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการตัดเล็มขอบด้านในให้เรียบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรียบดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะประกอบ2ชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันนะคะนี่ค่ะ เราจะประกอบไปในลักษณะนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการทากาวขอบตรงนี้เข้าไปก่อนนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นกาวแท่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งจะมีความเหนียวทนทานมากเลยค่ะ เราก็ทาให้รอบเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็ถ่ายท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ฝนบ้านพี่อ้อมตกดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตะกร้าใบหนึ่งที่เราเจาะก้นนะคะ ติดทับเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวของเราก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะนำถาดขนมจีนใบเล็กนะคะ คว่ำลงแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ตัวนี้ทำฐานนะคะ เราก็ติดกาวไปที่บริเวณก้นถาดแบบนี้เลย ตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปเยอะๆเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำตัวถังขยะนะคะ ติดลงไปเลย กะระยะให้อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ นี่ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กับถังขยะไอเดียสุดเก๋จากถาดขนมจีนแล้วค่ะ และวิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะนำถุงนะคะ สวมเข้าไปด้านในแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เปิดปากถุงออกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ขยะเข้าไปด้านในเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับถังขยะไอเดียสุดเก๋จากถาดขนมจีนมาไว้ใช้แล้วค่ะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะคะ หรือว่าต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมาค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่อ้อมยินดีจะตอบทุกคำถามเลยค่ะมาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ